ต่อไปนี้ก็จะวินิจฉัยในวาโยกสิณสืบต่อไป พระโยคาพจรกุลบุตรผู้มีศรัทธาปรารถนาจะจำเริญวาโยกสิณนั้น พึงถือเอาวาโยนิมิตเป็นอารมณ์ อาการที่จะถือเอาวาโยนิมิตนั้น จะถือได้สามารถได้เห็นก็ได้ จะถือเอาได้สามารถถูกต้องก็ได้ คือว่าเห็นด้วยตาก็ได้นะ หรือว่าถูกก็ได้เวลาที่ลมพัดมาน่ะ ก็จะต้องถูกตัวเราใช่ไหมนี่จะถือเอาอย่างนี้ก็ได้เวลาที่ถูกตัว หรือว่า อันนี้ไม่เห็นรู้สึกทางกายนะเป็นกายทวาร แต่ว่าไอ้ส่วนเห็นน่ะถือเอาเห็นน่ะคืออย่างใบไม้นี่มันก็ไหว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 เวลาลมพัดมาเราก็เห็นไอ้ความไหวของใบไม้น่ะ นั่นแหละแล้วก็ถือว่านั่นน่ะ ลมนะอย่างนี้ก็ได้ เพราะงั้นการทำกรรมฐานนี่ จึงมีสามทวารนะ ถูก ทางกายทวารหนึ่งทางตาทวารหนึ่งทางใจทวารหนึ่ง ที่ไม่ต้องเพ่งด้วยตาอย่าง พรหมวิหารอย่างเงี้ย หรืออรูปฌาน ก็ใช้ทางตาไม่ได้แล้วนะ ต้องใช้ทางใจอันนี้ก็สามทวารด้วยกันนะคะ อาการที่จะถืออาวาโยกสิณได้สามารถได้เห็นนั้นเป็นประการใดอธิบายว่า อาการที่เห็นลมพัด ต้องปลายยอดอ้อย เห็นเอาปลายอ้อยนะ และปลายไผ่ เห็นลมพัดต้อง ปลายไม้และปลายผม และถือเอาเป็น ถือเอาเป็นอารมณ์ได้อารมณ์นั้น ได้ชื่อว่าถือเอาวาโยกสิณด้วยสามารถได้เห็น และอาการที่ถือเอาวาโยกสิณได้สามารถถูกต้องนั้น คือให้ถือเอากำหนดที่ลมพัดมาต้องกายแห่งตน เพราะอย่างนั้น ในโพธพาลมเนี่ย มีวาโยธาตุด้วยใช่ไหม มีวาโยธาตุด้วย เว้นแต่อาโปเท่านั้นธาตุทั้งสี่นี้ มีวาโยธาตุก็เวลาที่มาถูกกายเราลมพัดมาถูกกายนะฮะ ให้กำหนดลมที่พัดมาต้องกายแห่งตน เหตุดังนั้นพระโยคาพจรผู้ปรารถนาจะจำเริญวาโยกสิณนั้น พึงเล็งแลดูซึ่งปลายอ้อยและปลายไม้ไผ่ หรือปลายไม้ ที่มีใบอันทึบ นี้ได้นี้ได้ห่างต้องเอาทึบด้วยนะคือถ้าเป็นช่องโหว่ๆนี่ไม่ได้ ไออากาศมันก็เข้ามานะ ไออากาศกสิณมันก็เขายังมีอีกอันหนึ่งอันนี้ต้องทึบเสียไม่แลเห็นอากาศเลยแล้วก็เห็นแต่ไอ้ยอดไม้มันไหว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 เห็นแต่ใบไม้ไหวเท่านั้น เนี่ย ใบไม้ อันทึบ บ่ไม่ได้ห่าง ซึ่งตั้งอยู่ในที่เสมอ ศีรษะคือสูงมากไม่ได้แหงนดูอย่างนี้ ต้องต้องไอ้ต้นไม้นั้นต้องสูงแค่ศีรษะ ที่เสมอศีรษะอันลมพัด ลมพัดต้อง คือลมมาพัดมาถูกต้องนะฮะถ้ามิดังนั้น พึงเล็งแลดูซึ่งผมแห่งบุรุษ อันหนาและยาวประมาณคืบกับสี่นิ้ว อันลมพัดต้อง ต้องดูเวลาที่ลมพัด เวลาลมพัดมา เมื่อเห็นลมพัดต้องปลายอ้อย ปลายไผ่ปลายไม้ปลายผมอันใดอันหนึ่ง ก็พึงตั้งไว้ว่า ลมพัดต้อง ในที่อันนี้ ไอ้ปลายผมนี่ลำบากนะ ใครใครก็จะไปนั่งให้ดู ไอ้ปลายผม มันก็ลำบากนะ นี่ที่ท่านพูดอย่างเงี้ยหมายถึงผู้ที่เคยทำกสิณมาแล้วใช่ไหมคะชาติก่อนๆน่ะเคยอบรมมาแล้วพอเห็นปลายไม้ไหวหรือเห็นผมคนบนศีรษะนี่ไหวถ้านั้นก็สำเร็จได้เป็นอุคหนิมิตนะ แต่ถ้าคนที่ยัง ไม่เคยทำเพิ่งจะเริ่มต้นทำเนี่ยเห็นจะไม่ได้แน่ไอ้ปลายผมนี่ ใครจะไปนั่งดูนั่งให้ดูอยู่ได้นะ ลำบากอันนี้ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามิดังนั้นลมที่พัดเข้ามาโดยช่องหน้าต่างและช่องฝา ถูกต้องซึ่งกายแห่งพระโยคาพจรในที่อันใด พระโยคาพจรเจ้าพึงตั้งสติไว้ ในที่อันนั้นแล้ว พึงกระทำบริกรรมว่า วาโยวาโยเถิด นามบัญญัติแห่งลมนั้นมีมาก มีเป็นต้น คืออันบุคคล บุคคลดาดบนอากาศ จักว่าบูชา หนึ่ง อันเป็นต้นว่าดอกชบา และดอกหงอนไก่ แต่บรรดาดอกไม้ที่มีสีอันแดงนั้น พิจารณาเอาเป็นอารมณ์ก็สำเร็จอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตลมนี่รู้สึกว่าจะทำยากกว่ากสิณอื่นๆนามบัญญัติแห่งลมนั้นก็มีมากเป็นอาทิ คือ คืออานิน แต่ถ้าว่านามบัญญัติชื่อว่าวายโยนั้น ปรากฏในโลก เหตุดังนั้นพระโยคาพจรเจ้าพึงกระทำบริกรรมภาวนาว่าวายโยวายโยร้อยครั้งพันครั้งกว่าจะสำเร็จอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตนั้น อุคหนิมิต ในวายโยกสิณนั้น บังเกิดไหวไหว ปรากฏ ประดุจจะดังว่า อายะ แห่งข้าว ปายาต อันบุคคลพึงปลงลงจากเตา ก็คล้ายๆกับไอไอขึ้นมาหรือยังไงไอมันขึ้นมาไหวไหวนะคะ ยกหม้ออะไรที่ร้อนๆลงวางจากเตาใหม่ๆมันก็มีไอ พึบๆขึ้นมา นี่ นี่นี่นี่พูดถึงปฏิภาคนิมิต ปรากฏอย่างนั้นนะฮะ และปฏิภาคนิมิตนั้นสงบอยู่อันดีจะได้ไหวหาไม่ได้ เมื่อบุคคลและ ปฏิเมื่ออุคหะและนิปฏิภาคนิมิตบังเกิดแล้ว พระโยคาพจร เจ้าก็จะสำเร็จจตุตถฌานและปัญจมฌานดุจกล่าวแล้วในปฐวีกสิณเหมือนกันหมดนะฮะนี่สังเกตไหมคะว่า แม้แต่จะทำกสิณ ไอ้คำพูดอันใดที่จิตใจเราไม่เข้าถึงความหมายคำนั้น ไม่ได้ ก็ไม่สามารถจะทำได้เหมือนกัน ไอ้นิมิตกสิณนั้นก็ไม่ได้ ไม่สำเร็จได้ฌาน เพราะงั้นจะต้องหาไอ้คำพูดอะไรที่เราเข้าใจ พอพูดแล้วเราก็เข้าใจถึงไอ้สภาวะ ของธรรมที่ถูกบัญญัติว่าอะไรก็ตาม อันนี้ก็เหมือนกันเราพูดธรรมะกันก็เหมือนกันเราแสดงธรรมะก็เหมือนกัน ถ้าเราไปเอาไอ้จับแสงอะไรต่ออะไรต่างๆมาพูดนะ ภาษาบาลีเป็นต้นนี้ซึ่งเราไม่เข้าใจเลย และเราจะเข้าถึงความหมายนั้นได้อย่างไร ไม่ได้ เข้าถึงความหมายนั้นไม่ได้เพราะงั้นตามธรรมดาท่านบอกการแสดงธรรมที่ดี ต้องมุ่งถึงการแสดงให้คนเข้าใจ อันนี้เป็นเป็นความสำคัญ คือว่าบางทีเนี่ยเพราะงั้นการแสดงธรรมเนี่ย จะต้องมีสัพปริสธรรม บุคคลหรือบริษัทนี้บุคคลคนนี้ เราจะใช้คำพูดยังไงถึงจะเข้าใจ นะ อย่างว่าคนบ้านนอกเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ย เอาไม่รู้เลยภาษาบาลีก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไอ้ศัพท์แสงอะไรสมัยใหม่เมยเนี่ยเนี่ย พูดกันอ่ะ ก็ไม่รู้ใช่ไหม และเราจะเอาไอ้ศัพท์เนี่ย ไปสอนไอ้คนพวกนั้นเขานะคะ พวกนั้นที่เขาอยู่อย่างนั้นเขาไม่เคยได้ยินก็ไม่ได้ประโยชน์เลย ก็ไม่ใช่เป็นความผิดของคนที่ไม่เข้าใจ มันเป็นความผิดของคนสอนใช่ไหม มันเป็นความผิดของคนสอนที่ทำไมไม่หาภาษาเลย หาไอ้ถ้อยคำที่คำไหนเขาจะเข้าใจ ภาษาของเขาอย่างหนึ่ง อย่างเงี้ยในต่างจังหวัดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยภาษาบางอย่างเนี่ยเขาพูดเราไม่รู้เรื่องเลย ก็ยังมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปฏิสัมภิทาเนี่ย แตกฉานในภาษา ร้อยเอ็ดภาษา อย่างนี้ท่านจะสอนใครก็สอนได้เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยทำให้คนเข้าใจได้หมด จะไปสอนใครที่ไหนท่านก็ใช้ภาษาให้ถูกแก่คนนั้น พยายามใช้ภาษาที่เขาเข้าใจ อย่าไปใช้ไอ้ภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่มาเท่าที่สังเกตดูเวลานี้ ไอ้ภาษาก็แหมเกิดขึ้นมากมายอะไรต่ออะไรศัพท์แสงอะไรใช้กันต่างๆอ่าอย่างเนี้ย เช่นอย่างว่าเดี๋ยวนี้ โกงใช่ไหม โกงแปลว่าเบี้ยว อ่าอย่างนี้ใช่ไหมและไอ้เบี้ยวเนี่ยเราก็นึกว่าไอ้วัตถุอะไรตามที่คนเข้าใจอยู่นะไม่เข้าใจความหมายของเขาเนี่ย มันก็เบี้ยวไปหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้วใช้ใหม่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ อะไรหลายอย่างที่เขาเกิดขึ้นเขาพยายามใช้ไอ้ภาษาอะไรที่ให้มันวิบัติไป แต่เราเข้าใจได้มันก็ไม่เป็นไรที่แรกเราไม่เข้าใจหรอก จนกระทั่งเราต้องรู้ไอ้เรื่องราวคนนั้นเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยที่เขาเล่นละครเราถึงจะรู้ว่าอ๋อไอ้ศัพท์เนี่ยอ๋อหมายถึงว่าคนโกง หรือคนเกย์อ่ะอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ถึงจะรู้ได้เดี๋ยวนี้เขาก็กำลังใช้ ศัพท์ต่างๆทีนี้ก็เอามาพูดเอาไอ้ศัพท์ต่างๆที่พูดแล้วบางคนก็ไม่เข้าใจ หรือไปเอาภาษาฝรั่งมาสอนคนไทยอย่างเงี้ย เนี่ยอีฉันเห็น อีฉันถือว่า อันเนี้ยดิฉันถือเป็น เป็นความเสียหาย เพราะว่าอะไรพูดกับคนไทยฮะ พูดกับคนไทยภาษาไทยไม่มีจะพูดอย่างนั้นหรือ หรือยังไง ก็ถือว่า โก้ นี่อย่างนี้โก้เก๋ฉันมีความรู้มาก นี่คล้ายๆแล้วสังเกตดูว่าการพูดการแสดงธรรมะเวลานี้ ไม่ได้มุ่งที่จะให้คนเข้าใจ ต้องไปเอาหาภาษาอะไรจะอะไรมาไอ้ที่คนไม่เข้าใจน่ะคิดดูคะยิ่งพูดธรรมะได้แล้วคนที่สนใจในธรรมะน่ะไม่ได้สนใจในภาษาต่างๆแล้วก็ไปเอาภาษาต่างๆนั่นน่ะ เอามาใช้ในธรรมะ บางทีก็ไม่ถูกกับความหมายเลย หรือไม่ถูกกับสิ่งที่เราเข้าใจมาเลยแล้วเราจะรู้ได้ยังไง นี่ต่อไปนี้ก็จะ วินิจฉัยในนิลกสิณสืบต่อไปอันนี้หมดแล้วนะคะกสิณน่ะ คือมหาภูตรูปสี่ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ มหาภูตรูปก็สุดท้ายเพียงวาโยกสิณ